เค็มมาลูก
ได้
เค็มไหม
เกม
หายตึงก้นละ
วันนี้น้ำลึกมากเลยล่ะ
คุณลุง
ครับ
ป้าไปทางนู้น
ป่าแล้วเดี๋ยวคุณพ่อปูมาให้นะ
นี่เจ้านายจับนี่
คุณลุงวนเอาคุณ พ่อวนให้หน่อย
เอออะไรลูก
มานะไปหาคุณดิวแล้วนะ หวาน อันนี้เหมือนเดิมใช่ไหมพี่ดิวเห็นเหมือนเดิมใช่ไหมไม่ต้องตามคลื่นเลยฮะ
ฮะ ตามคลื่นก็ได้ครับพี่ต้องรอคลื่นแต่ว่าคลื่นที่มันเล็กเล่นไม่ได้อยู่แล้ว
เห็นได้นะคุณพ่อเห็นแล้วนะหวาน 2 3
โอ้โห หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นมาแล้วหล่นมาแล้ว จมเหรอลูกจมไหม
จมไหม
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 จมเหรอ เข็มปะ
เข็มไหม
แสบตาไหม
ไม่แต่
ถ้าแสบตาไปล้างโอเค
โอ้ย อ่ะขึ้นมาใหม่เอาอีกไหม
นั่งดีๆ
คุณพ่ออย่า
เอาไปตื้นๆ
ลู่ไปเร็วดิ
เมื่อกี้คุณลุงคว้าไม่ทันลุงขอโทษคุณพ่อดีแล้วลูกแต่ลุงเติมตามคว้าไม่ทัน
เอาว่า
คุณลุงไม่มี
พ่ออย่าเร็วดิ
เดี๋ยวให้คุณลุงถอยไป
ช้าช้า
จับคอปะ
พร้อมยัง
พ่ออย่าปล่อย
ไม่ปล่อยว่าอ๋อให้คุณพ่อเข็นไปเรื่อยๆใช่ไหม
เข็นไม่ได้เนี่ยคุณลุงคว้าได้ ตรงตัวอยู่ ใช่จับขอบไว้จับขอบไว้ จับขอบไว้ จับขอบไว้จับขอบไว้จับขอบไว้ โอ้ยลง
คุณลุง
ลงไหม
ต้องไปของหนูคุณลุงอย่าลากเร็ว
<laughs>
อันนี้ยืนถึงไหมเจ้านายลองยืนดิเดี๋ยวนี้
เว
แข็งอยู่
ลาลงน้ำอ่ะเจ้านายหลับตาแล้วปุ๊บไปเดี๋ยวมาช่วย
เจ้านายขึ้น
ทำไมไม่เอา ให้พ่อค่อยๆลาก
คุณพ่อค่อย
คุณพ่อค่อยๆลากเลยคุณลุงคอย save ข้างหลังให้อ่ะ
ไม่เทป
นี่ไงค่อยๆลากค่อยๆคุณคอย save ข้างหลังไว้ให้
ลากเบอร์หนึ่ง
คุณลุงดูข้างหลังให้
ลากเบอร์หนึ่งไปทางโน้นให้ตื้นตื้น
อ๋อคุณลุงดูเอาแมสออกนี่นะ
แม่ไหน
แมสอยู่ที่ ขาคุณลุงลูก ขึ้นมาซัดข้างอะลูกจะคว่ำ นายต้องนั่งหลังเลยลูกหน้ามันจม เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คุณแม่บ๊ายบายคุณแม่บ๊ายบาย คุณแม่บ๊ายบาย คุณแม่บ๊ายบาย
คุณลุงจับอยู่ลูกไม่ล้มไม่ล้ม เนี่ยเวลาขึ้นมาซับมันจะเร็วอย่างเงี้ยลูก <laughs> ได้ไหม
เอามา
เนี่ยเวลาขึ้นซ้ำจะเร็วอย่างเงี้ยลูกได้ไหม
เอาขึ้นซัดแบบตรงนี้นะเอาตื้นๆแบบนี้นะเดี๋ยวคุณพ่ออันตรายนะ ทำไมอ่ะ ให้คุณพ่อค่อยๆไป
ได้ไหม มาผมจับให้พี่
ขึ้นมาแล้วมาแล้วว้าว
ไอ้เนี่ยถ้าขึ้นลูกใหญ่จะวิ่งเงี้ยลูกมันจะวิ่งได้ จะวิ่งไปเลยวูบไปเลย โอ
เอามา
้
อาจารย์นายนั่งมา
ถ้าไหนนั่งก็เดี๋ยวเราปะทะคลื่นกันนะ
เดี๋ยวคุณพ่อพาไปแล้วเดี๋ยวปล่อยมา
อยู่ตรงนี้ก็ได้พี่เราปะทะคลื่นได้ นั่งหน้าเลยลูกหน้ามันลอยไปเดี๋ยวคว่ำ อยู่ตรงนี้แหละพี่หนุ่ย ให้เขาไปเชิญคลื่นไงพี่เขาจะเล่นคลื่น มานี่มาลูกมา ได้มา ขึ้นมา เดี๋ยวคุณลุงทำให้มาตรงนี้
ให้คุณลุงทำให้ดูให้คุณลุงทำให้ดูอ่ะ
มา นั่งมา คุณลุงอยู่ด้วยไม่คว่ำหรอก เอาดิเหรอ
One two three ขึ้นมาแล้ว One two
พ่อไม่หลบหนี
เอามาใช้ทำอะไรนี่ไงนี่ไงใหญ่ไหม
อีกแล้วอีกแล้ว พ่อหนี
หนีไปไหน
ต้องทำที่จับให้ลูกกันเนี่ย
ไปหาคุณตาไหม หนีแล้ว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  หนีแล้ว
ไปดีกว่า ให้คุณลุงเล่นนะลูก
ลุงไปเล่นแล้วนะ
เอาลืมถอดแหวนนี่หว่า สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่หาดเตยงามที่สัตหีบครับตอนนี้เราใช้กล้องเป็น Insta360 Ace Pro ยืมร้านกล้องสีชมพูซูเมล่ามา
เป็นไดโนเสาร์
นี่คุณลุงเล่นแล้วนี่อันนี้ลูกขึ้นลูกใหญ่ขึ้นลูกใหญ่ เอาไว้ตามคุณลุงนะ เอาไว้ตามคุณลุงไปแล้ว
คุณลุงไม่มีตีนกบ ครับ มาสิมาสิ
มาด้วยจะมาจะไปกับคุณลุง
ว่ายไปเลยว่ายเกาะเร็ว
ยืดก็ไม่ถึง
จะดึงเกงขึ้นลุงหรือ
ดึงแล้ว
มาขึ้นมาก่อนหลังมา ก่อนหลังมา เกาะขึ้นมาเกาะขึ้นมาเกาะบ่าขึ้นมา
แล้วเลย ให้พ่อเป็นนายโดน ให้พ่อทำ พ่อคุณลุงไปเร็วเร็ว
เกาะดีนะลูก
ฮะ บ๊ายบายนายโดเต่า
ระวังหล่นนะเกาะบ่ากับลุงดีๆ
เงี้ย
เว้อขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
เจ้านายเกาะคุณพ่อนะ
พี่หนุ่ยเล่นบ้างไหมให้พี่เจ้านายขี่หลัง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมได้ถ่ายให้ ไปนะ หล่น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 ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ร้อนร้อนร้อน คุณพ่อมาแล้วคุณพ่อมาช่วยแล้วคุณพ่อมาช่วยแล้วเอามาเร็ว
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา
เอามาเร็วเปลี่ยนมา
ขึ้นเร็ว ว้าว
วาย one two three ไปแล้วใครแข่งกับคุณลุงนะ one two three ช่วยตีขาดิตีขาเร็วตีขาไปสิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็วเร็ว
ถ้าไปตีขาเร็วเจ้านายเอาไป
ตีขาเร็ว ตีขาเร็วตีขาเร็วตีขาเร็ว ตีขาเร็ว ต้องพุ่งเองต้องพุ่งเองแล้ว แล้ว คุณลุงหนีแล้วคุณลุงหนีแล้ว คุณลุงหนีแล้วคุณลุงหนีไปแล้ว
เดี๋ยว
ว้า
เดี๋ยวคุณลุงตีขา คุณลุงตีขาดิ
นี่คุณตีขาอยู่ ไปนะไปนะ
ขอบอลโอ้ ตีแรงๆเลย จะช่วยตี
ไปแล้ว
จะได้
บูบูเลย บูเลยบูแล้ว
ว่า
โอ้ยหล่นหล่นแล้วหล่นแล้วหล่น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 
พ่อมาช่วยหน่อย
หล่นหล่นแล้ว หล่นแล้ว หล่นหล่นแน่ หล่นหล่น ใกล้ลูก ว่ายมาดิ
พาไปเรือเครื่องยนต์หน่อย เรือเครื่องยนต์จะไปแล้ว
เจ้านายพุ่งไปคุณพ่อพาพุ่งไป เงยหน้าไปนะเงยหน้าไปนะ one two เงยหน้าไว้เงยหน้าไว้กั้นหายใจกั้นหายใจหนึ่งสองสาม
ไม่เอานะ
ก็ขึ้นมา
เยอะ
นั่งท้ายไว้
ขึ้นเรือแล้ว
นั่งตรงท้ายไว้นะ เอาขอบไว้ ถือไว้นะถึงมาก จับไว้ดีนะเอียงซ้ายขวา ขอบไว้ขอบได้ ว้าว ไปนั่งไว้สิ ไปนั่งไว้อะลูก
ไปไหนอะไปไหน
ให้คุณพ่อมีเรือสองลำ
เอามีเรือสองลำเหรอ
ให้คุณพ่อบอกว่ามีลำช้ากับลำเร็ว
เอามีลำช้ากับลำเร็ว
สมมติว่าคุณพ่อเป็นคุณลุงเป็นลำเร็วคุณพ่อเป็นลำช้า
คุณพ่อเป็นลำช้า
ไปลำ เร็วเร็ว
ไปลำเร็วๆขึ้นไปเร็ว
อย่า
เจ้านายนอนก็ได้ดุนอนแล้วมือจับงี้ไว้ ลองนอนดิ
ไม่
มันจะอยู่ตัวก่อนหรือว่ามือจับบนหัวครับอยู่แล้วครับ
จานที่
นอนแล้วจับหัวไว้ดิลูก
เฮ้ยคุณพ่อมาช่วยหน่อย
เอามือจับหัวไว้
ช่วยด้วย
นี่เอามือจับหัวเงี้ยนอนด้วยเจ้านายนอน
เห็นข้างหลังมัน
เจ้านายนอนเนี่ยเรามือจับงี้
คุณลุงเห็นข้างหลัง
มา โอ้ยขึ้นนู่นนู่นเจ้านายเจ้านายเจ้านาย ขึ้นเลยไหม เฮียเลยมาแล้ว ยืนได้ยืนได้ยืนได้ ยืนได้
เดี๋ยว
ผมชูเต้านายขึ้นฝั่งไหมนะหรือว่าชูเต้านายลง ให้เราไม่มองไม่เห็น
ดูในกล้องแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อเข็นนะคุณพ่อเข็น
เนี่ยเจ้านายเกาะอย่างเงี้ยเหมือนคุณลุงมือเกาะเงี้ย
แล้วเดี๋ยวคุณพ่อเข็น
มือเกาะเงี้ยไม่ต้องนั่งอยากนั่งเหรอ
ไม่ ให้คุณลุงนอนแบบเมื่อกี้ก็เลยจะเห็นลุงไปเร็วๆ
อ๋อจะเข็นคุณลุงเหรอ เข็นไปเลย พ่อดูให้
ไม่ทันคุณพ่อ เป็นเรือ ลำหน้าให้พ่อเป็น
ว้าว
อยาก ให้พ่อเป็นเรือลำหน้าดิลุงหยุดก่อนหยุดก่อน
ฮะ คุณต้องหยุดแล้วลูก
อ๋อเจ้านายจะลากอ่ะ
จับตรงนี้
อ่ะ
ตามที่คุณพ่อจะพา
ไปเลย
คุณพ่ออยากไปไหน ไปด้วยนะ ว้าวเย้
ฮ่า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 
มาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอา ทิ้งคุณลุงไปแล้วลูก จับหน่อย
เดี๋ยว
เอาไปเลย ไปแล้ว ลากไปเลย
พ่อหยุดก่อนหยุดก่อน ขอไปยืนตรงนู้น ขอคุณลุง
ปากสั่นปากสั่นทุกคนปากสั่น
มัด
ครับ
มัด ชุดที่ก็ไม่ได้
นี่ไง มัดแขนนั่นไหม
คุณลุงจะได้นั่งเบ็ดเลย
หนาวไหมลูก
ไม่พอจมน้ำก็ไม่หนาว พอคุณพ่อแต่
อ่ะ
พ่อ
มันไม่แปะอ๋อ เต้นเหรอ จะรัดนี่เหรอลูก
รัดแล้วให้คุณลุงไป ไม่ลุงก็ไปเรือเครื่องยนต์ดีกว่า
อ้าวหลุดเลย
เรือเครื่องยนต์
อ่ะ
ไม่ไปเรือ
อย่างนี้ลึกนะลูกค่อยๆ
เอาไป
ไม่ให้มันไปเป็นเรือเครื่องยนต์ คุณพ่อมีเชือก
อ่ะคุณพ่อเข็น
จับดีๆลูกจับขอบไว้หรือจับเชือกก็ได้ จับขอบไว้
ตามมาเลย คนลุงคุณพ่ออยู่ตรง
อยู่อ่ะอยู่ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่เร็วช้าๆ เยอะช้าๆไปอย่าเร็วแบบ ถ้าเมื่อกี้ เดี๋ยวพาเจ้านาย ไปหาเรือได้ไหมไม่ได้
เรือไหนนู่นหรอไปได้ มีรองเท้าสบายขึ้นเยอะเลยอะ ไม่เจ็บด้วย
ตอนนี้ตาแสบนะน้ำเค็ม น้ำเค็ม
ถ้าโดนถ้าโดนอะไร ถ้าโดนอะไรหันเอียงไปตรงนี้ให้บอสเจ็บแรง
นายไปเองเลยเนี่ย คุณพ่อไม่ได้จับแล้วเนี่ย
ใช่ จริงๆมันราวคลื่นนะพี่เราปล่อยเขาไปกับคลื่นนะเขาจะวิ่งไปกับคลื่นเองเลย เนี่ยอย่างเงี้ย
อุ้ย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 
ค่อยๆไปฮะทำไม
มีแหลมแหลม
ใส่รองเท้าลูกเต้ไม่เจอแหลมแหลมเอารองเท้ามาใส่ไหม
มีแหลมๆนะ
เอารองเท้าเดี๋ยวผมเอารองเท้ามาให้จะมีแหลม
ไม่อยากใส่
นี่เจ้านายเกาะตรงนี้เลยดิ
เนี่ยคุณลุงก็ใส่คุณพ่อก็ใส่
ไม่อยากใส่มันใส่มันเข้า
ไม่เข้าแล้วเนี่ยพอเราอยู่อย่างเงี้ยมันใส่จะไม่เข้าลูก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไม่ ต้องอย่ามาให้
ห้ามให้ตายกันหมด
เนี่ยมันวิ่งได้อย่างเงี้ยลูก
คุณแม่คุณแม่ คุณแม่ bye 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 คุณแม่ก่อน bye bye วันเจ้านายไปจับเขาจะปล่อยวันพูด
ขึ้นมา
ดำน้ำ
เอาก็คุณครูสอนดำน้ำไปแล้ว
เรียบ ดำน้ำไม่เป็นแต่ว่าต้องสระว่ายน้ำ
นำมา
ก็ที่ก็สระว่ายน้ำ
ใช้น้ำใหญ่
เฮ้ย
ตีขาไว้
จับไว้สิลูก
ทำไม
จับไว้ที่คุณลุงเห็นนะลุงล่างให้
จาก
จับขอบไว้
เยอะ
เออนั่นแหละมาแล้วขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วนะ
ลุงก็อยากก่อน
คุณลุงจับใกล้ๆต้องเถิบหน้าหน่อยจับหน้าหน่อยขึ้นมาหน้าหน่อย
เอามือจับ
คว่ำโอเค เลี้ยวนะ ว้าว ไปเลี้ยวไปหาคุณแม่ซะหน่อย
พ่อพาไปหาคุณแม่เดี๋ยวเราพาไป
ไม่ต้องเลี้ยว
ใส่รองเท้าเถอะ
เดี๋ยวเจ้าไหนอยู่
เจ้านายทรงตัวดีๆสิเหมือนเจ้านายขับแพนด้า
ใหญ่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 
ได้ไหม
นี่ก็มาใกล้ๆเรือ
นี่เอามือจับบนนี้เนี่ยมือจับบนนี้
ถ้าเจ้าไหนเอง
เอามือจับบนนี้ดิ
ทางนี้ทางซ้ายหรือทางขวา
ทางขวาลูก
ถ้าคุณถ้าทางนายเอียงไปทางขวาให้คุณลุงเอาเรือไปทางขวา
เหยียบมาหน้าหน่อยลูก เหยียบมาหน้าหน่อย
ถ้าคุณลุง
โอเค
ถ้าเจ้าเอียงไปทางซ้ายถ้าคุณลุงเอียงไปทางซ้าย
ครับผม ขวานะ ซ้ายซ้าย โอ้เหวี่ยงมาแล้วเหวี่ยงมาแล้ว
ไม่ผ่านแล้วเจ้านายไปเร็วมากเลยนายไปเร็วมาก
แต่ต้องเหยียบหลังเลยลูกเหยียบหลังเลยนึงโอเคพอ มันจะเยอะไปหรือไป
ลงเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
พ่อจับให้หน่อย
แต่ต้องนั่งหลังอีกนิดนึงเหยียบไปหลังหน่อยนึง
ไม่ ให้คุณลุงเล่าไว้ ให้คุณลุงทำเรือหน้าแล้วลุงทำนั่งให้ลุงว่ายตามเรือไป
ความแน่ความแน่
เยอะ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 หยิบได้เลยเยอะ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  เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เริ่มเห็นหาดแล้วคุณลุงมาเล่นของคุณลุงดีกว่า
ให้คุณลุงไปเล่นของคุณลุง
ลุงเล่นของลุงนะ
อันนี้ใช่ไหมของคุณลุง
นู่นอันข้างบนนะ
งั้นเดี๋ยวอยู่กับคุณพ่อเดี๋ยวคุณลุงไปเอาของคุณลุงมา
คุณลุงหยุดอัดก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย